เคครับ ลองสัมผัสเกมใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมยังจดชื่อ ไม่ได้ว่าเกมอะไรผมจำไม่ได้ แต่ว่า ลองเล่นดูสักพักหนึ่งครับ ปรากฏว่า เอาเรื่องครับ มีลูกเล่นหลากหลายครับ การปรับมุมมอง แล้วก็ การใช้ การเล่นแบบจัดลำดับ แล้วก็เล่นแบบธรรมดา ก็คล้ายๆสไตล์ของ Call of Duty ครับผม อ่า ถ้าอยากจะลองดูนะครับ ตรงนี้คือ บอกไว้ก่อนครับ สายเติมก็น่าจะเจ๋งกว่า เพราะว่าเขาสามารถ ซื้ออ่า ชุดเกราะชุดอะไรเงี้ย ที่มาอัปเกรดตัวเขาอะ ให้แข็งแกร่งได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมจะลองเล่น เซิร์ฟไปดูก่อนครับ ก็ มุมมองใหม่เผื่อบางที อาจจะเบื่อเกม สไตล์เก่าๆกดดันไป
Capture and control
อันนี้ก็คือ
to win.
แต่ถ้าเกิดจะระดับบอกไว้ก่อนนะครับ ว่า อันนี้คือปรับมุมมองครับผม อันนี้ก็ไม่มีไม่มี ครับผม แต่ถ้าถามว่าถามว่ามันไหมมันมันจริงครับ ว่าถ้าเจอแต่ระดับก็ต้องทำใจเลยครับ เพราะว่า พวกไอ้ นักฆ่าเขา นี่ไอ้น้องนี่มันจะแอบฆ่าผมครับ โอ้ย จริง กันครับ มาอยู่ไอ้ ข้างหลัง ไม่เห็น โอ้โห ครับธรรมดาครับเข้ามาข้างหลังแนวหลังเขา ก็แนวแอคชั่นบู๊ล้างผลาญนะครับ เดี๋ยวผมต้องขออภัยที่ยังไม่ได้ อันนี้พอดีผมนึกสนุกผมก็ ลองเอามาโหลดให้ดูนะครับ แต่ละตัวเราต้องเซตปืนครับเซตปืน เซตอะไรเงี้ยมันจะมี อุปกรณ์จำกัด กล้องก็ยังไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะครับต้องเราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ sniper ครับตะกี้นี้ โอ้ย sniper ครับตะกี้ เนี่ยครับ ผมก็จะมีตัวสำรองผมอยู่เรื่อยๆ โยภาพที่นี่นก แซบอย่าบอกใครเลยสิบอกใคร ผมก็ลงมากินดู แล้ว นี่ผมยิงจรวดใส่ผมครับ จริงๆการเป็น การตีหน้าหลังก็คือ sniper ครับ พอ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับเกมนี้ ก็ ไม่ควร
Triple kill. Dirty play.
นี่คือตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นตัวนะครับ ที่เขา เขา มี เขาเขารู้จักการ โอ้โห ตัวแรกผมใช้ปืนกลครับ รอบจัดครับผมปืนนี้ ไม่รู้ว่า โอ้โห ปล่อยระเบิดครับโดนสอยก่อนครับ อันนี้ก็เป็นปืนกลนะครับผม ก็มีคุณสมบัติที่ผมไม่เห็นเลย ครับ แต่ก็สู้ผมไม่ได้นะครับ โอ้โห นี่เราเข้าไปติดครับผม ก็สนุกสนานพอสมควรครับ ก็จะมีตัวให้เลือกนะครับพอตายแล้วจะวนไปเรื่อยๆครับผม แต่ว่าเราต้องเซตปืนสั้น แล้วก็ปืนเนี่ย ปืนแต่ละปืนนะครับ อ่าจะไม่ได้รับการตกแต่งเหมือนกันนะครับ ต้องเล่นรางวัลแล้วก็เขาก็จะเอารางวัลมอบให้นะครับ อันนี้ผม เสียงอาจอาจจะไม่ค่อยดีนะเพราะว่า ผม หูฟังผมเสียครับแล้วก็ระบบไมค์ผมเสียครับ ผมมามาลองเซิร์ฟดูนะครับ เดี๋ยวชื่อเกมนะครับสักครู่ครับเดี๋ยว ผมก็จำไม่ได้ ตัวนี้เลยครับ นี่แหละครับผม Battle เนี่ย Battle เนี่ย อืม นี่นะ Battle นี่แหละที่เขามากจะเป็นอย่างสีนะ ตรงอยู่ตรงหมวด action ครับผม เรามาโหลดเบิ่งเด้อ อันนี้เป็นคลิปพิเศษเอามาให้เบิ่งกันว่ามันกระมวลอีกแบบหนึ่ง <laughs> บางทีการเล่น เกมที่ มันตึงๆเกินไปมันก็ทำให้ ไม่ได้ปลดปล่อยครับแต่เล่นเกมนี้ยิงบู๊ล้างผลาญครับ ตายแล้วก็เกิดใหม่นี่ครับเข้าไปตรงนี้หมวดละครตัวละครนะครับเราก็จะเลือก ตอนนี้ผมเล่นมา ครั้งหนึ่งแล้วผมก็ลบลบออกไปแล้วผมก็พอดีผมมาเข้าต่อมันก็จะเซฟ ข้อมูลของเก่า นะครับมันจะมีค่า เอช พี นะครับแต่ละคนเนี่ย แต่ละตัวไม่เหมือนกัน อย่างคนเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่าอ่าคนนี้ นะฮะมีคุณสมบัติอะไรมั่งเราก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ละคน อันนี้จะปล่อยจรวดตะกี้อันนี้จะเป็นทำให้ตัวนะฮะเป็นลักษณะ แข็งตัวคืออึดชั่วแป๊บๆครับ อันนี้ก็จะอ่า รู้พิกัดของศัตรูครับผม พิกัดของศัตรูทำให้เห็น อันนี้เขาจะมีหอกสายฟ้าครับขว้างไปด้านหน้า ทำให้ศัตรูกระแทก นะฮะ หงายเงิบครับ อันนี้ พูดจ่านะครับช่วงแรกผมก็เล่นตัวนี้ครับบ่อยๆเพราะว่าผมได้มาแรกๆตัวนี้เป็นระเบิดครับผมเป็นระเบิด เกมนี้จะมีข้อดีคือกระสุนคุณไม่ต้องกังวล มีหน้าที่เปลี่ยนกระสุนแล้วก็ยิงอย่างเดียวไม่ต้องไปเก็บหาครับไม่ต้องตุนครับ ยิงอย่างเดียวครับ ตัวนี้ที่ผมเล่นบ่อยตัวนี้เอาไว้นี่คือระเบิดยาพิษครับระเบิดสารเคมีครับผม ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อผู้ใดมักจังไดก็สะสมเอาแต่แรกๆก็จะไม่ได้ยิงสิหรอก อันนี้ก็หุ่นยนต์ครับ ตัวนี้จะเป็น speed ครับ เอ่อ อ่าข้อดีข้อด้อยก็ดูตรงหัวมุมเลยนะครับ เอช พี ครับค่าเขาเรียกเขียนว่าค่าสุขภาพเนี่ย ตัวเนี้ย นะฮะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับเล่นๆไปก็สะสมไปเรื่อย แล้วปืนแต่ละอย่างนะครับปืนมันจะมีให้เลือกเลยครับ ปืนหลักนะครับอันนี้เราเลือกปืนหลักจะเอากี่แบบนะครับ แล้วก็การ์ดมันจะหงายเนี่ยเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะต้องสะสมค่อยๆตัวนี้ครับถึงจะอัปเกรดได้ครับ อ่า คือทุกคนจะไม่ได้ปืนที่ แข็งๆตามเวลครับบางทีอาจจะเป็น ปืนปืนอ่าที่อยู่ต้นๆแข็งกว่าหรือไม่ก็อาจจะอยู่ปลายๆแข็งกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ ผมก็เอาว่าว่าเถอะเด้อลองเบิงเบิงอันนี้อีกแนวนึงนะครับอันนี้คลิปพิเศษอยากให้ลองดูบางทีเฮ้าเก่งๆเบื่อๆก็ ตัวละครสีสันก็มีครับแล้วแต่สายเติมครับนี่มีเยอะแยะครับ คนอื่นเขาเล่นกันถึงตัวอื่นนะครับผมยังได้แค่นี้เองครับ น่าจะต้องสายเติมครับถึงจะมีตัวละคร มาครับมาเล่นกันนะครับ ของลุงก็สิใส่ซื้อนี่แหละคือกันนี่แหละ ซื้อสวัสดนี่แหละครับ อันนี้มันได้โลโก้มาเลยครับสามสามอันกว่าครับ แต่ว่าเขาก็ต้องศึกษาเอาครับ ค่อยๆหาเอา ครับขอบคุณมากสำหรับทริปนี้ที่พิเศษ ยังไงก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยครับ เกมนี้เกมแนวแอคชั่น ที่ไม่ซ้ำซากเหมือนกัน สวัสดีครับ